สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ ตลาดนัดนินจา เป็น ตลาดนัดที่ล่นมาจากตลาดนัดที่เก่านะครับ บริเวณที่อยู่ก็คือแยกพลับพลานะ บริเวณด้านในนะครับ ก็จะมีสินค้าขายอย่างหลากหลายเลยนะครับ นี่ก็เป็น พวกไส้กรอง เครื่องกรองน้ำต่างๆมาขายกี่วันครับเนี่ย ศุกร์
ศุกร์เสาร์ครับ
เสาร์2 วัน วันเสาร์ถึงกี่โมงอ่ะ
11 โมง
นี่ก็เป็นเครื่องกรองน้ำนะครับ
ธรรมดาพิเศษจ้ะ
ขาหมู มีคุมไว้ด้วยนะครับ
พิเศษทุกอย่าง45ถ้าพิเศษธรรมดาอย่าง40ไม่มีไข่
โซนนี้ปกติแล้วเขาจะ
รถ
มาถึงแยกพลับพลาก็จะเจอแล้วนะครับ แต่ตอนนี้
ทะเบียน
เขามีปัญหาเรื่องการจอดรถเขาก็เลยให้ล่นขึ้นมาขายข้างบนผมจริงๆผมก็ยังไม่รู้นะ พอดีลูกสาวก็มาเที่ยว
ช่วยขยับรถให้หน่อยนะครับ
ครับ พวกลูกบล็อก
ช่วยขยับรถให้หน่อยนะครับบอใบไม้นอนหนู
เครื่องมือช่าง เยอะแยะเลยครับ
5608 สระแก้วนะครับพี่น้องจอดอยู่ด้านไหนนะครับช่วยขยับรถให้ด้วยนะครับ
บล็อกลม นี่ก็เป็น บล็อกลม ที่
จะออกก็ออกไม่ได้นะครับภายในออกไม่ได้นะครับพี่น้องช่วยขยับรถให้ด้วยนะครับขอขอบคุณเลยนะครับ
ไม่ใช่บล็อกลมเป็นบล็อกไฟฟ้าเนาะ
เป็นรถปอปานอหนู65608 สระแก้วนะครับ
แบตเตอรี่แห้งนะครับ
คุณเฉลิมนะครับคุณเฉลิม
จริงๆตลาดเนี่ยเป็น
นะครับมาที่ชมรมสมุนไพรด้วยนะครับ
ตลาดที่ขายของผมว่าน่าจะ ครบที่สุดแล้วนะที่เกี่ยวกับพวกอุปกรณ์เครื่องมือช่าง
ลุงแค่เอียดนะครับคอยอยู่นะครับกลับบ้านไม่ได้นะครับ หารถไม่เจอนะครับ
นู่นก็เป็น เครื่องมือสำหรับถอดกรองทุกรุ่น
นะครับปวดเมื่อยตรงไหนเคล็ดขัดยอกฟกช้ำดำเขียวพี่น้องครับนิ้วหงิกนิ้วงอเป็นตะขอเลยนะครับเราทาฟรีและบีบฟรีกันได้พี่น้องครับไม่ต้องเสียสตังค์นะครับจะบุญภายในสว่างนี้เราทาฟรีและบีบฟรีไปเลยพี่น้องครับไม่ต้องเสียสตังค์สักบาทเดียวนะครับตีชาเท้าชานิ้วล็อก
มอเตอร์ มือสองครับ เครื่องมือเยอะมาก บล็อกลม แต่ช่วงไหนที่ผมตัดไปก็แสดงว่ามีเสียงเพลงนะครับ
ครับโอ้โห
มีเสียงเพลงเนี่ยมันมีลิขสิทธิ์อยู่ เราก็ต้อง ตัดเสียงไป
อ๋อ นะครับเจอกันแล้วนะครับวัยรุ่นเขาเจอกันแล้วนะครับ
ล้อสแปร์ พัดลม
ครับเจอกันแล้วเจอกันแล้ว นะครับปวดเมื่อยตรงไหนเคล็ดขัดยอกฟกช้ำดำเขียวพี่น้องครับนิ้วหงิกนิ้วงอเป็นตะขอเลยหรือพี่น้องนิ้วล็อกเนี่ยลองเดินเข้ามาลองมาทาฟรีแล้วบีบฟรีกันได้พี่น้องครับไม่ต้องเสียสตังค์นะครับปวดเมื่อยตรงไหนเคล็ดขัดยอกนะครับ ที่ผมนวดให้จุดนึง นะครับต่อคนนะครับพอทาตรงเนี้ยมือทาไม่ต้องทาให้แล้วรู้ไหมว่าเบาไหมพอเบาผมก็ได้บุญแล้วพี่น้องครับผมไม่ได้ทานี่ครับตัวนี้นะครับปวดขาปวดหัวเข่านะครับปวดหลังปวดเอว
ที่เป็นเหล็กงัดยาง
นะครับชาเท้าชานิ้วล็อกตะคริวกินนะครับ
ไม่ทราบว่าเอาเหล็กอะไรมาทำนะครับ
สมุนไพรลายสว่างคนนครสวรรค์นี่เองที่นำ
บางมากนี่ขายคู่เท่าไหร่ครับเนี่ย
คู่150ค่ะอันละ5 85
ละ85 บาทเองครับ ตัวเนี้ยผมมองแล้วว่าน่าจะงัดง่ายนะ
มาเลยครับน้ำมันสมุนไพร คลาย
แต่ตรงนี้ถ้าให้ดีต้องตีงออีกนิดนึง
ตามข้อ
ตีงออีกนิดนึงน่าจะทำได้นะ
ปวดขาปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ สลายพังผืดน้ำมัน
พอดีเลิกซ่อมแล้วมาหาถ่ายคลิป
กันตรงนี้ครับ
ให้ FC เขาดูกันเขาจะได้มาหาซื้อถูก
ฟรีครับ มันปวดมันเมื่อยตอนนี้
มาขายวันไหนบ้างครับเนี่ย
มันปวดมันเมื่อย
2 วันวันเสาร์นี่ถึงกี่โมง
มาตรงนี้เลยครับเรา
ประมาณ 11 โมง
ผมกันตอนนี้ครับ
วันศุกร์วันเสาร์นะครับ วันเสาร์เนี่ยถึง 11 โมง
ลองกันก่อนครับ มาที่นี่ครับ มาที่นี่
บล็อกเขี้ยวสำหรับถอดคัดก็มี
แล้วตรงกันมาเลยครับคุณผู้ชมลองกันเข้ามา ก็ได้ท่านชายก็ดีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ใช้ได้ทุกท่านครับ
ลูกคิดครับ
มาบริการกันแล้วครับเชิญ
ให้พ่อให้แม่คิดไม่ได้นะครับต้องให้ลูกคิดอย่างเดียว
คุณพี่พี่สาวพี่ชายเชิญครับมาแล้วครับมาแล้วครับเชิญครับ เอาเข้ามาข้างใน
จะเอาเครื่องมืออะไรครับ
ครับไม่ต้องยืนกอด
มีเกือบทุกอย่าง
เท้าเอวดูแล้วครับนะไม่ต้องเกรงใจกันด้วยมา สบายพี่ทัศน์ และก็บอกต่อกันได้
อยากข้ามไปดูฝั่งนู้นกันบ้าง
เราไม่ได้มากันบ่อยนะครับ
นี่เป็นเครื่องมือใหม่นะครับ
จังหวัดภาคเหนือตอนล่างแล้วก็ภาคกลางตอนบนเราต้องไปบริการกันทุกจังหวัด
มันเป็นโทรศัพท์มือถือมุมกล้องมันอาจจะไม่กว้างเท่าโกโปรนะ
กับบรรดาพี่น้องได้นำไปใช้กันเอา
บล็อกครับ
บริการ ที่แล้วเพื่อบริการขยายเขตการขาย ภาคเหนือแล้วก็ภาคกลาง
นี่ก็ พัดลมทำสำเร็จเลย มีสวิตช์ให้พร้อม โอ้เย็นดีด้วยครับ ของเก่าต่างๆ อันนี้เป็นปั๊มอะไรผมไม่แน่ใจนะครับ ค้อนเทพเจ้าทอก็มีด้วย ล้อเล่น
ขอบคุณค่ะ เอ้ยพี่เล็กเขาซื้อหมู
นี่ครับชุดเปลือกสีของ ตัวแรงสมัยก่อน LS Sonic ครับ โอ้โหแหล่งขุมทรัพย์ของ ชาวสองล้อเลยนะครับ นี่ เวฟก็ยังมีนะครับ ไอตัวพวก ชุดสีของ LS อะไรพวกนี้เท่าไหร่
เอาหน้าท้ายอยู่1,500
1,500เพราะว่าถังมันต้องเดิมอยู่แล้วเนาะ นะครับของ125ทำสีสวยๆเลย มาขายวันนี้กับพรุ่งนี้ใช่ไหมพรุ่งนี้ขายวันเดียววันนี้วันศุกร์ นี่ครับใครหาเปลือกก็มากันได้ครับ เขายังเรียกตลาดนินจาอยู่เนาะ คือมาถึงแยกพลับพลาแล้วก็วิ่งตรงเข้ามาเลยครับเดี๋ยวเราจะเจอ สติ๊กเกอร์ จะรุ่นไหนมาหาเลยครับ นี่ก็เป็นเครื่องมืออีกเจ้า ตัว คีมจับ ล้อปรับความเร็วก็มี ตัวตัดโซ่ เหล็กงัดยางลูกบล็อกครับ ใส่ควงตัวนี้สุดยอดจริง เป็นดาบซามูไรได้เลย ตัวกด ลูกสูบเบรก มาตลาดนี้ไม่ผิดหวังครับ ได้เสียเงินแน่นอน เดินกันต่อ ตลาดเขากว้างมากนะครับ นี่ยังเป็นแค่เสี้ยวหนึ่งเองนะครับ ยัง มีอีก นู่นนะครับ ยาวไปถึงนู่น แล้วก็ บรรยากาศคือเป็นโซนตลาดนัดจริงๆ นี่คือ อะไรหนอ อ๋อ พวก เครื่องใช้สำนักงาน เทปกาว พวกพรมต่างๆ สีก็มี ไม่แน่ใจว่า เขาเลิกกิจการหรือไง ก็โอเคนะครับ ผมขอเดินพาชมแค่นี้แล้วกัน เพราะว่ามันกว้างจริงๆ ให้ผมเดินไม่ไหวแน่นอน แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาเดินใหม่นะครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ